ห้า ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง คุณคืออีกคนหนึ่งหรือเปล่าที่เข้าใจแบบนี้มาเช็คกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การมี ห้า ข้อที่หลายๆคนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ โรคยอดฮิตของคนในในปัจจุบันเลย และที่สำคัญเลยก็คือในคนไข้ที่กลัวในเรื่องของการที่จะต้องฟอกไต กลัวภาวะไตวาย กลัวภาวะไตเสื่อม ร้อยละแปดสิบของคนไข้ที่มีภาวะไตวาย ไตเสื่อม เกิดจากความดันโลหิตสูงนะคะ เราก็เลยถึงต้องมาทำความเข้าใจให้ตรงกันในเรื่องที่เกี่ยวกับความดันโลหิตสูงนะ ถ้าเข้าใจถูกต้องจะได้ไปถูกทางไม่หลงทิศไม่หลงทางนะคะ มาถึงข้อแรกนะ ข้อแรก ยาความดันต้องกินตลอดชีวิตอ่ะหลายๆคนเนี่ยเวลาที่ไปพบคุณหมอนะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าคุณเนี่ยเริ่มมีภาวะความดันโลหิตสูงและจะต้องเริ่มทานยานะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องตรงนี้นะ พี่การขอเอ่ออธิบายปูพื้นให้พวกเราก่อนละกันว่าความดันปกติอ่ะคือความดันที่อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ตัวบน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวล่าง แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในภาวะที่เริ่มมีความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตของเราจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ ประมาณนี้นะ อันนั้นคือเพิ่งเป็นช่วงเริ่มต้นที่แบบว่าความดันเริ่มขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่ความดันของเราเนี่ยปีนขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เก้าสิบ อันนี้เป็นระยะที่จำเป็นจะต้องเริ่มใช้ยานะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มีความเชื่อว่าไอยาลดความดันโลหิตสูงเนี่ยเมื่อไหร่ที่เริ่มใช้เมื่อไหร่ที่สตาร์ทเม็ดแรกอ่ะเราจะต้องทานยาที่ลดความดันโลหิตเนี่ยไปตลอดชีวิต อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่ายาลดความดันเนี่ยเราจะทานเฉพาะในช่วงที่เรามีภาวะความดันโลหิตสูง ถ้า ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีภาวะความดันโลหิตสูง หรือไม่ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆที่เป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูงได้แล้วเนี่ยยาลดความดันก็ไม่ต้องทานนะคะ ยาลดความดันไม่ใช่อาหารนะคะเนาะผ่านไปสำหรับข้อแรกนะ ยาลดความดันไม่จำเป็นต้องทานไปตลอดชีวิต ถ้าหากว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แก้ไขสาเหตุของความดันโลหิตสูงที่คุณที่คุณเป็นอยู่ได้เนี่ยความดันก็จะลดลงยาความดันก็ไม่ต้องทานนะคะ มาถึงข้อที่สองนะคะ ตามมาเลยข้อที่สอง ยาความดันใช้รักษาโรคความดันอ่ะเป็นเป็นคำพูดที่ค่อนข้างยังงงๆนิดนึง หลายๆคนเข้าใจว่าเวลาที่เราทานยาความดันเข้าไปเนี่ยมันเป็นตัวรักษาโรคความดันให้หายไป ทานไปนานๆเดี๋ยวก็หายเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพี่การขอบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ยาลดความดันที่เราทานอยู่เนี่ยยาลดความดันหรือยาความดันที่หลายๆคนเรียกกันเนี่ยที่เราทานอยู่เนี่ยเราทานเพื่อที่จะลดภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูงอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราไม่ทานยาเนี่ยความดันของเราสูงขึ้นไปแบบตัวบนหนึ่งร้อยแปดสิบตัวล่างเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบเสี่ยงมากเลยบางคนสองร้อยตัวล่างหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยมีนะมีให้เห็นนะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราความดันสูงประมาณนี้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงกับภาวะเส้นเลือดในสมองแตก ทีนี้เราทานยาความดันไปก็เพื่อที่จะป้องกัน ภาวะ เส้นเลือดในสมองแตกซึ่งเกิดจากภาวะความดันโลหิตสูงเนาะหลายๆคนพยายามทำความเข้าใจตามที่พี่กันอธิบายนะนะเราทานยาความดันไปเพื่อที่จะลดภาวะแทรกซ้อนของภาวะความดันโลหิตสูงคือถ้าเราไม่ทานยาเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกขึ้นมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะทีนี้แต่ มันไม่ใช่ว่าถ้าเราทานยาความดันไปเรื่อยๆแล้วเราจะหายจากการเป็นโรคความดันไม่จริงอันนั้นไม่จริงนะ ความดันสามารถที่จะหายได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและก็แก้สาเหตุนะหลายๆคนเนี่ยเรามาดูในเรื่องของสาเหตุของความดันโลหิตสูงกันก่อนก็คือบางคนทานเค็ม ทานเค็มเยอะเกินไปอันนี้เนี่ยมันมีบทวิจัยของของคนไทยโดยเฉพาะเลยทำโดยสมาคมโรคไตร่วมกับโรงพยาบาล รามาธิบดีนะคะแล้วก็ร่วมกับ สาธารณสุขและก็สสสนะอันนี้นะสี่หน่วยงานที่แบบว่าร่วมมือกันจับมือกันนะคะด้วยแคมเปญลดเค็มลดโรคนะซึ่งเป็นแคมเปญล่าสุดนี่แหละของสมาคมโรคไตที่แบบว่า ไปทำการวิจัยในกลุ่ม คนไทยทั้งหมดนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะคะและก็แยกเป็นแบบว่าในทุกๆภาคของประเทศนะแยกไปเลยแบบนั้นในทุกๆภาคของประเทศเพราะว่าเราจะได้กลุ่ม กลุ่มการทดลองที่แบบว่าชัดเจนที่สุดนะคนไทยมีการบริโภคเกลือสูงกว่าที่องค์การอนามัยโลกควบคุมหรือกำหนดเอาไว้เนี่ยเกินไปสองเท่าอ่ะนะคะปกติเขาให้เราบริโภคเกลือหนึ่งวันเนี่ยประมาณ สองพัน มิลลิกรัมคนไทยเราปาก็ไป สี่พัน มิลลิกรัมนะเกินไปนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจากจาก การวิจัยจากการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยมีการสรุปว่าภาคใต้มีการบริโภคเกลือเยอะที่สุดนะคะถัดมาคือภาคกลาง เป็นอันดับสองอันดับสามคือภาคเหนืออันดับสี่คือกรุงเทพมหานครและอันดับห้าคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเนาะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับว่าคนที่แบบว่า ชอบบริโภคอะไรที่แบบว่าเค็มๆปรุงแบบรสเข้มรสจัดตลอดเลยนะมันเป็นตัวหนึ่งมันเป็นสาเหตุหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยที่จะนำมาสู่ภาวะความดันโลหิตสูงถ้าเราแก้สาเหตุตรงนี้ได้เราก็ไม่ต้องทานยาลดความดันนะคะมาถึง ความเข้าใจผิดอันดับที่สามนะมาถึงความเข้าใจผิดอันดับที่สามก็คือความดันเป็นโรคกรรมพันธุ์พ่อแม่เป็นก็ต้องเป็นอยู่ดีไม่ว่าจะปรับพฤติกรรมยังไงก็ต้องเป็นอยู่ดีอันนี้ไม่จริงนะคะมันคือส่วนส่วนหนึ่งของ พันธุกรรมกรรมพันธุ์ที่แบบว่าพ่อแม่เป็นโรคความดันและทำให้เราต้องเป็นโรคความดันด้วยส่วนใหญ่ที่เจอก็คือว่าถ้าหากว่าบ้านไหนที่กินรสชาติยังไงพ่อแม่ทานรสชาติยังไงพ่อแม่ทาน ติดเค็มใส่เกลือทานรสจัดหรืออะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสสูงมากที่เราจะเป็นคนที่ติดรสชาติแบบนั้นเราจะติดรสชาติฝีมือแม่อย่างนั้นลิ้นเราจะคุ้นชินกับแบบนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยแบบกรรมพันธุ์ในเรื่องของของความชอบในเรื่องของความเคยชินในเรื่องของเอ่อการบริโภคต่างๆที่ใกล้เคียงกับกับในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่าคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงเหมือนกันเพราะว่าชอบทานเค็มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของอาหารนะแล้วก็หลายๆอย่างในเรื่องของพฤติกรรมหลายอย่างถ้าบ้านไหนชวนกันออกกำลังกายบ้านนั้นก็จะเป็นบ้านที่ชวนกันออกกำลังกายและออกกำลังกายกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆแล้วไม่เป็นกรรมพันธุ์หมายถึงว่าพ่อแม่เป็นเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ มาถึงข้อที่สี่ความดันโลหิตสูงเกิดจากการกินของมันของทอดอันนี้ไม่เสมอไปนะความดันโลหิตสูงเกิดจากการกินของมันของทอดอันนี้ไม่เสมอไปเพราะว่าสาเหตุของความดันโลหิตสูงที่เจอเยอะๆที่เจอบ่อยๆนะอันดับหนึ่งก็คือ การทานเค็มมากเกินไปทานเกลือมากเกินไปอันนี้อันดับหนึ่งเลยนะคะมาอันดับที่สองก็คือเกิดจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงทีนี้มาย้อนดูว่ากรดยูริกในเลือดสูงทำไมถึงกรดยูริกในเลือดในเลือดสูงอ่าภาวะกรดยูริกในเลือดสูงเกิดจากสามสาเหตุอันนี้ถ้าเราลดสามสาเหตุนี้ได้เราสามารถลดกรดยูริกได้และเมื่อเราลดกรดยูริกได้เราจะลดในเรื่องของ ความดันโลหิตสูงได้นะคะมาดูถึงสามสาเหตุที่จะทำให้กรดยูริกในเลือดเราสูงขึ้นก็คือหนึ่ง การดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำแอลกอฮอล์จะทำให้กรดยูริกในเลือดของเราสูงและมันยังไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งกรดยูริกออกมาได้อีกนะคะได้สองเบิ้ลนะได้สองได้สองเด้งเลยนะ อันดับที่สองการดื่มน้ำตาลฟรุกโตสการดื่มเครื่องดื่มรสหวานหรือว่าดื่มน้ำผลไม้รสหวานมากๆบ่อยๆก็จะทำให้กรดยูริกสูงขึ้นได้นะคะก็ทำให้ความดันโลหิตสูงได้เช่นกันและอันดับสามถ้าหากถ้าหากว่าเราอยากที่จะลดกรดยูริกในเลือดเพื่อที่จะลดความดันก็คือการลดการบริโภคน้ำซุปต่างๆอันนี้นะลดสามอย่างลดแอลกอฮอล์ลด น้ำเครื่องดื่มรสหวานลดน้ำผลไม้รสหวานนะคะแล้วก็สุดท้ายลดน้ำซุปนะอันนี้นะคะก็จะสามารถที่จะลดกรดยูริกซึ่งจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความดันโลหิตสูงตามมาได้นะคะเนาะอ่ามาถึง ความเข้าใจผิดอันดับสุดท้ายอันนี้ความดันโลหิตเป็นโรคของคนสูงอายุนะคะอันนี้เนี่ยหลายๆคนเข้าใจอย่างนี้จริงๆนะเจอคนไข้ที่มาตรวจเนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยอย่างเช่นคนไข้มีภาวะไตเสื่อม ไอ จี เอ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ไอ จี เอ จะทำให้ความดันโลหิตสูงและคนไข้กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่อายุยังน้อยๆอยู่เลยแบบยี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง น้องคนที่พี่การเจอเนี่ยก็คือแบบว่าเขาเพิ่งเรียนจบแล้วก็มีภาวะความดันโลหิตสูงมาสักประมาณเกือบสองปีแล้วพอซักไปซักประวัติไปเนี่ยน้องก็จะบอกว่าคิดว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากการทำงานหนักเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดจากการใช้ชีวิตที่แบบว่า ชีวิต สุดสุดๆของวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นการชีวิตตามตามสไตล์ของคนวัยรุ่นวัยทำงานเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะทำให้เราแบบว่าความดันโลหิตสูงได้อันนั้นคือความเชื่อนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ท่านนี้เนี่ยคือมีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้วและจริงๆจะต้องรักษาคือ มีภาวะไตเสื่อม ไอ จี เอ และมีภาวะความดันโลหิตสูงถ้าสามารถที่จะควบคุมความดันโลหิตได้เนี่ยก็จะไม่ต้องฟอกไปตลอดชีวิตก็คือแบบว่ารักษาตามอาการไปแล้วก็หลังจากนั้นก็คือหาหมอตามตามนัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องฟอกแต่สำหรับน้องคนนี้เนี่ยก็คือแบบว่ามีความเข้าใจว่า เอ่อเราอายุยังน้อยโรคความดันโลหิตสูงไม่น่าจะเป็นโรคแบบน่าจะเกิดจากภาวะชั่วคราวแค่นั้นเองก็เลยไม่ได้หาหมอไม่ได้รักษาไม่ได้พบคุณหมอตามนัดอะไรอย่างเงี้ยน่าเสียดายมากๆเลยสำหรับโอกาสนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเราเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงว่ามันเกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งในคนอายุน้อยนะก็คืออยากให้เราเนี่ยวัดความดันสม่ำเสมอเวลาที่มันสูงมันสูงผิดปกติเนี่ย ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันเกิดจากสาเหตุของการพักผ่อนไม่เพียงพอลองพักผ่อนให้เพียงพอดูแล้วลองวัดดูใส่ใจกับสุขภาพสักนิดหนึ่งเพื่อสุขภาพที่ดีของเราของตัวเราเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมว่าภาวะความดันโลหิตมันจะนำมาซึ่งโรค หลายสิ่งหลายอย่างหนึ่งก็คือมีภาวะไตเสื่อมไตวายสองก็คือภาวะเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดนะคะก็ฝากเอาไว้นะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อทุกคนจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะสำหรับวันนี้พี่การก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้ากับรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ